สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนก็พบกับครูมิ้วเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็จะมาทบทวนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ เรื่องเครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรีค่ะ ก็จะเป็นแบบทดสอบเหมือนเช่นเคยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปทำพร้อมกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ โน้ตตัวใดที่มีอัตราความยาวเสียงสั้นที่สุดจำได้ไหมคะ โน้ตมี 4 ตัวนะ ถามว่า ข้อไหนที่มีเสียงสั้นที่สุด มีตัวกลม ตัวขาว ตัวดำ หรือว่าตัวเขบ็ต1ชั้นคะ จำกันได้ไหมเอ่ย ข้อนี้สรุปว่าตอบ ตัวเขบ็ต1ชั้นนั่นเองค่ะ กลมเนี่ยจำได้ไหมมี 4 จังหวะ ตัวขาวก็จะมี 2 จังหวะ ตัวดำ 1 จังหวะ แล้วก็ตัวเขบ็ต1ชั้นเนี่ยครึ่งจังหวะนะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนเขียน นี่คือตัวอะไร ตัวขาวใช่ไหมคะ นักเรียนต้องเขียนตัวขาวกี่ตัวลงในห้องเพลงคะ ถึงจะครบ 4 จังหวะ เมื่อกี้ครูบอกไปแล้วนะว่า ตัวขาวมีกี่จังหวะ มี 2 จังหวะ เพราะฉะนั้นต้องเขียนกี่ตัวล่ะถึงจะได้ 4 จังหวะ ข้อนี้ไม่น่ายากนะ เขียนกี่ตัวคะ เขียน 2 ตัวนั่นเองนะคะ โน้ตตัวใดที่มีอัตราจังหวะมากที่สุด โอ้โห วนเวียนอยู่ แต่เรื่องตัวโน้ตนะคะ ในบทนี้เนาะ ถ้าตั้งใจฟังดีๆ ครูก็ได้พูดไปแล้วเนาะ เมื่อตอนข้อแรกใช่ไหมคะ ตัวที่มีอัตราจังหวะมากที่สุดเนี่ย มี อัตราจังหวะ 4 จังหวะ นั่นก็คือตัว อะไรเอ่ย ตัวกลมนั่นเองนะคะ เอาใหม่นะ ทบทวนนะ ตัวกลมเนี่ย 4 จังหวะ ตัวขาว 2 จังหวะ ตัวดำ 1 จังหวะ ตัวเขบ็ต1ชั้นมีครึ่งจังหวะค่ะ จากภาพนะคะ โน้ตเพลงห้องใดที่มีเสียงมี ฟา ซอน นะคะ นักเรียนก็จะเห็นใช่ไหม ก็จะมีห้องโน้ตนะคะ อยู่ทั้งหมด 4 ห้อง ถามว่าห้องไหนที่มีตัวมีตัวฟาแล้วก็ตัวซอนนะคะ แต่ละห้องเนี่ย ก็จะมีโน้ตเยอะแยะมากมายเลย แต่ถ้านักเรียนตั้งใจดูโจทย์ดีๆ เขาถามว่ามีตัวมีตัวฟาตัวซอน เพราะฉะนั้นเนี่ยมี 3 ตัว ห้องไหนที่มันไม่ใช่ 3 ตัวเนี่ยตัดทิ้งไปก่อนได้เลย อย่างห้องที่ 1 นะคะ ห้องที่ 1 ตัดทิ้งเลยเพราะว่ามี 4 ตัว ห้องที่ 2 ก็มี 4 ตัวตัดทิ้งได้เลย เพราะฉะนั้นก็จะเหลือแคบลงมาอีก เหลือแค่2ห้องและ ลองเดาดูสิคะ หรือไม่ใครที่จำได้นะ ว่าตัวมีตัวฟาตัวซอนอยู่ตรงไหน อยู่ที่ห้องที่เท่าไหร่คะ 3 หรือ 4 เอ่ย เฉลยดีกว่านะคะ ห้องที่3นักเรียนดูห้องที่3นะคะ ตัวมีเห็นไหมคะ อยู่ที่เส้นแรกนะคะ ถ้าตัวโดจะอยู่ที่เส้นน้อยนักเรียนดูตามห้องแรก ห้องแรกเนี่ยจะเป็นเส้นน้อยขีดไว้ติ่งๆข้างล่าง แล้วก็จะมีโน้ตนั่นแหละค่ะคือตัวโด โดเร เรก็จะอยู่ระหว่างเส้นน้อยกับเส้นที่1โดเรมี มีจะอยู่ที่เส้นที่1ฟาจะอยู่ระหว่างเส้นที่1และเส้นที่2ซอนจะอยู่ที่เส้นที่2นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบว่าห้องที่3นะคะ เครื่องหมายหยุดหมายถึงข้อใดคะ เครื่องหมายหยุด หมายถึงข้อใดดูนะ เครื่องหมายที่ทำให้เสียงสูง เครื่องหมายที่ทำให้เพลงหยุดบรรเลง เครื่องหมายที่ทำให้เสียงเงียบไปชั่วขณะ หรือเครื่องหมายที่ทำให้บทเพลงมีเสียงหลากหลาย เครื่องหมายหยุดชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าหยุด เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนก็น่าจะเดาได้ว่า อะไรที่มันใกล้เคียงนะคะกับ คำว่าหยุดหรือการหายไปของเสียงนะคะ ข้อนี้จำได้ไหมคะว่าตอบอะไร เฉลยนะคะ เครื่องหมายที่ทำให้เสียงเงียบไปชั่วขณะค่ะ ไม่ได้หยุดเล่นไปเลย แต่ว่าเหมือนถ้าเราเจอเครื่องหมายนี้นะคะ ในการเล่นโน้ตต่างๆ เราก็จะเว้นเอาไว้นะคะ แล้วก็เมื่อผ่านเครื่องหมายหยุดมาเราก็เล่นเพลงไปตามตัวโน้ตปกตินะคะ ข้อใดคือตัวหยุดของตัวอะไร ตัวขาว ตัวหยุดของตัวขาวเนี่ยอยู่ตามช่องไหนเอ่ย 1 2 3 หรือ 4 จำได้ไหมคะ ในหนังสือเรียนมีทุกอย่างที่ครูพูดมาตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะ ใครได้แล้ว มาดูเฉลยดีกว่าข้อนี้ตอบว่า ช่องที่2นะคะ ก็คืออยู่ บนเส้นที่3นั่นเองนะจ๊ะ ต่อไปถามว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นตัวหยุดของโน้ตตัวใด ถ้าไม่มีเส้นเนี่ยเราเห็นอย่างเงี้ยเหมือนไปยางน้อยใช่ไหม คล้ายกัน ถามว่าเป็นตัวหยุดของโน้ตตัวใดจ๊ะ ตัวกลม ตัวขาว ตัวดำ หรือตัวเขบ็ตหนึ่งชั้น ติ๊กตอก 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 ข้อนี้ครู บอกให้เลยว่า ใบ้ให้ว่าเป็น อัตราจังหวะที่น้อย เพราะฉะนั้นใบ้ให้ขนาดนี้แล้วตอบว่า ตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นนั่นเองนะคะ แล้วต่อไปล่ะ ตัวเนี้ยเป็นตัวหยุดที่กำหนดให้โน้ตตัวไหน ตัวเนี้ยนะคะ ยึกยือยึกยือเนี่ยนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกตัวไหนเอ่ยโน้ตตัวดำโน้ตตัวขาว โน้ตตัวกลม หรือโน้ตตัวเขบ็ตหนึ่งชั้น ที่แน่ๆนะ ตัดตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นออกไปเลย เพราะข้อที่แล้วเพิ่งเห็นไปใช่ไหมเป็นรูปไปยางน้อย ก็จะเหลืออยู่ 3 ตัว มาดูเฉลยนะคะ โน้ตตัวดำนั่นเองนะจ๊ะ แต่ละตัวโน้ตเนี่ยก็จะมีตัวหยุดที่ต่างกันนะคะ ข้อใดเขียนสัญลักษณ์ตัวโน้ตซอน ฟา ลา โด ได้ถูกต้อง อันนี้ไม่น่ายากเลย น่าจะตอบได้ทุกคนนะ ซอน ฟา ลา โดเนี่ย เวลาที่เราเขียนเป็นสัญลักษณ์ตัวโน้ต เราก็แค่ตัดตัวสระออกไป เพราะฉะนั้นก็จะเหลือแค่ตัว ซอน ตัวซอโซ่ ตัวฟอฟัน ตัวลอลิง แล้วก็ตัวดอเด็กนะจ๊ะ โน้ตดนตรีไทย เราสามารถแบ่งห้องเพลงนะคะ ได้ออกเป็นกี่ห้อง จำได้ไหมคะ ในหนึ่งบรรทัดนะ 5 ห้อง 6 ห้อง 7 ห้อง หรือ 8 ห้องจ๊ะ ใครได้แล้วยกมือ เฉลยนะคะ 8 ห้องนั่นเองจำได้ไหมคะ โน้ตดนตรีไทยในหนึ่งบรรทัดแบ่งออกเป็น 8 ห้อง ในแต่ละห้องจะมีเตียงอยู่ 4 เตียง นอนได้ 4 คน นอนมากกว่านั้นไม่ได้จำได้ไหมครูเคยสอนไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากได้ความรู้เพิ่มเติมเนี่ยก็ทบทวนได้จากในหนังสือนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวครูก็จะมาทบทวนให้อย่างนี้เรื่อยๆนะจ๊ะ ทีนี้นะคะสำหรับนักเรียนที่ยังไม่ได้ส่งงานนะคะ ก็ตามส่งได้เลยนะคะ ดูจากใบเช็คชื่อที่ครูส่งให้ไปในไลน์กลุ่มก็ได้ว่าใครส่งแล้วใครยังไม่ได้ส่งใครยังขาดอะไรนะคะวันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ